โอเคครับ ก็มาอยู่กับผมเดมิเตอร์จะอยู่กับน้องมิกนะฮะ น้องแพรหายไปแล้ว คงจะไปอาบน้ำมิกครับขอเสียงหน่อยครับ มิกครับขอเสียงหน่อยครับ อ้าวมิกหายไปไหนอีกแล้ว มิก
โยโฮ
โอ้ครับ อยู่นะฮะ
ก็ใครอาบน้ำยัง
อ๋อ อ้าวแสดงว่ายังไม่อาบครับ
ไม่บอกว่าอาบแล้วแต่ว่ายังอยู่
อ๋อยังอยู่ใช่ไหมครับ คอยดูชื่อพี่จะประกาศนะฮะ คอยดูเลย อ้าว มันไม่ประกาศว่ะมิก เนื่องจากเราเปิดกล่องไม่ได้ครับ ไม่มีพื้นที่ว่าง เย็ด เดี๋ยวเราต้อง อ้าว ขายเทมก่อนสองชิ้นนะฮะ อ่ะ พร้อมที่จะเปิดกล่อง จะมีชื่อกูหรือเปล่า ปึ๊บ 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 ทำไมเปิดกล่องไม่ได้วะ ทำไมเปิดกล่องไม่ได้อะ
โอ้ยมันจะโดนแบน
ช่องต้องมีอย่างน้อย สามช่อง เยี่ยม มันจะมีข้อแม้อะไรนักหนาวะเนี่ย ทำไมมิกไม่บอกผมด้วยครับ จะเปิดกล่องทั้งทีต้องมีช่องว่างอีก โอ้ทำไมหลายเรื่องยังวะ กลัวเปิดที่คลังก็ได้ จะมีเรื่องอะไรกับกูอีกหรือเปล่า โอเค สารสารพัดยาแม่งยาสลายปงสยายพิษ เพิ่มค่าชีวิตทันที โอ้ยยาหกอะไรเนี่ย โอเค หมดแล้ว กดยกเลิก โอ้ยแหลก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  ปาบ อะไรอีกเนี่ย โอเค ได้อะไรเนี่ย ได้กันเก้า ได้โจมยี่สิบ โอ้ โอ้ ได้ยาระเบิดพลัง
เจ็ด โมง ไม่รู้ว่าเจ็ดโมงกว่า
เดี๋ยวเนี่ย ได้ป้ายความดีสิบ ได้โจมสิบสี่
เห็นไหม
อืม อะไรเนี่ย ไม่มีการประกาศชื่อกูบ้างเลย ประกาศชื่อกูบ้างดิ ไม่มีเลย ไม่มุงไม่มีเลย เออเอาค้อนหมด เยี่ยม ถอนเงินมาก่อนเราเบิกเงินแน่เบิกเงินจากในคลังจะสังเกตดูว่าเงินในคลังก็กำลังจะหมด ตังกูอยู่ตัวไหนวะเนี่ย โอเค ของเก็บคลังก่อนของมีค่าทั้งหมดทั้งมวล เออ ไอพวกยาสารพัดยานี่เราจะใช้ทำอะไรดีวะ รู้สึกว่ามันเกะกะคลังชิบหายเลยเนี่ย โอ้เต็มเลยล้นคลังแหละ หอยเอ้ย มิกมีกล่องอีกไหมครับ
มีครับผม
มีกี่กล่องครับ ใช้ดีกว่า
มีหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบกล่อง
โอ้นับได้เก้าแต่มีสิบกล่องโอเค กูจะซื้อค้อนมาสิบสองอัน สิบสองอันสิบสองอัน
สิบสิบ
สิบสองอัน ผมมีในตัวอีกสิบ สิบสอง โอเค ขาย โจมสิบเก้าแม่งเอาไว้ก่อน เผื่อออฟไอเทมเล่นๆ โย ช่วยให้ พลังปราณเป้าหมายลดลง
วันนี้ จีเอ็มบอกว่าให้ระบุวันนี้วันนี้ของคือตอนนี้สะ ตอนนี้ จะให้กูบอกวันไหนวะ
โอ้ยมันนมนานกาเลไปแล้ว มิกเดียวกล่องมาฮะโอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเว้นช่องว่างให้กูบ้าง เย็ด
ผมไปแล้วนะ
ครับเรายังคงเปิดกล่องต่อ เพื่อลุ้นไอเทมเกียนๆนะว่ามันจะมีอะไรที่มีค่าบ้างไหม
มี
ไม่เลยเนี่ย วิยี่สิบเก้าเนี่ย แล้วกล่องก็แตกสลายแตกสลาย เออ อะไรเนี่ย มันละลายเงินชัดๆโอ้ โอเคได้วิสามสิบมาสองก้อนนะ กำไรหรือขาดทุนวะ ไม่รู้ อืมโอเคคลิปนี้เราก็จบไว้แค่นี้แหละ ไม่มีอะไรทำเลยไม่ได้อะไรเลยครับ บ๊ายบายครับผม ทุกคนคงบ๊ายบายด้วยนะครับไม่บ๊ายบายเลยหายไปไหนหมดแล้ว